คนคนคนลูกทุ่งบ้านนอกในกรุงก็ลูกกรุงเหมือนกัน ต่างคนต่างมีความฝัน ต่างคนต่างมีความฝันเพราะพวกเรานั้น มันก็คนลูกทุ่ง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวลาของรายการคนลูกทุ่งนะครับเราเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เที่ยงถึงเที่ยง สี่สิบ นาทีนะครับทางช่องบันเทิงเกินร้อยกดหมายเลข หกสิบหก นะครับทางจาน PSI และชมได้ทางกล่อง จี เอ็ม เอ็ม Grammy ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็กดหมายเลข หกสิบหก ด้วยเหมือนกันท่านผู้ชมครับในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับที่ดูเหมือนว่าเรื่องของความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นในแวดวงการบันเทิงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่หลายคนคงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับทั้งนักร้องคณะหมอลำนะครับและก็รวมทั้งคณะลิเกก็โดนผลกระทบไปด้วยเช่นเดียวกันล่าสุดนี้นะครับคณะเทพบุตรสุทธิรักษ์นะครับก็เตรียมตัวที่จะจัดลิเกออนไลน์เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมแล้วก็อาจจะมีการคล้องมาลัยออนไลน์กันเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะเข้าสู่ช่วงของยุค New Normal อย่างแท้จริงวันนี้เราจะไปคุยกับพระเอกนะครับน้องนีโน่ครับสวัสดีครับนีโน่ครับ
สวัสดีครับพี่ท็อปครับ
ครับเป็นยังไงกันบ้างในช่วงที่ผ่านมา
แล้วก็สวัสดี <laughs> ครับผมก็ช่วงมันเป็นช่วงงานพอดีครับพี่แล้วก็โดนผลกระทบครับทุกคนก็แย่ตามๆไปกันหมดแล้วครับพี่พี่ท็อป
ครับนะครับ งานสุดท้ายที่จำได้มาเล่นเนื้อเดือนธันวาคมนี้สุดท้ายนี่เราเล่นกันวันที่เท่าไหร่ฮะก่อนโดนยกงานเกือบทั้งหมดเลย
อืมประมาณช่วง เกือบ ไปกลางๆอะครับพี่
อ๋อ
กลาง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 ๆเดือนก็โดนยกกันหมดเลยครับพี่
ก หยุดหมดเลยนะฮะ
เรียกได้ว่าเกือบทุกคณะของลิเกเลยด้วยนะครับพี่ท็อป
ครับนะอ่ะสำหรับเทพบุตรสุดที่รักนะครับมีชาวคณะทั้งหมดกี่คนนะที่น้องโน่ต้องดูแลสมาชิก อของคณะทั้งหมดเนี่ย
ทั้งหมดเลยรวมแล้วประมาณห้าสิบเกือบหกสิบคนครับ
โอ
ครับพี่ท็อป้
อันนี้คือรวมนักดนตรีรวมทุกอย่างเลยนะฮะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ตอนนี้ทุกคนตอนนี้หลังจากที่หยุดพักการแสดงไปแล้วตอนนี้ วิถีชีวิตดำเนินกันยังไงเนี่ย
ตอนนี้ก็ อย่างบางบางคนเขาก็มีธุรกิจ ส่วนตัวบางคนก็ต้องแบบว่าขายของออนไลน์กันแบบเนี้ยครับ
อืม
แต่ว่าส่วนมากแล้วลิเกอาชีพหลักๆเลยก็จะมีการแสดงลิเกอย่างเดียวครับพี่
อืม
ส่วนมากเลยก็คือจะหยุดนิ่งอยู่กับบ้านกันหมดเลยครับ
ครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าผลกระทบต่อรายได้ที่จะเกิดขึ้นนะก็เป็นศูนย์บาท
ผม
นะ
ใช่ครับ
ถ้าตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้เนี่ยก็คือหนึ่งเดือนเต็มๆแล้ว
ใช่ครับพี่ท็อปครับ
ครับที่เราอยู่กับบ้านเราก็ไม่มีรายได้เลยนะครับครับ
ทีนี้ผม ใช
พี่ท็อปทราบมาว่าโนเองได้โพสต์
่
Facebook นะครับในแฟนเพจของเทพบุตรสุทธิรักษ์บอกว่าเตรียมตัวจะมีลิเกออนไลน์ซึ่งจะจัดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงฮะ
ก็ ผมคิดว่าจะจัดกันในอาทิตย์นี้ก็คือวันอาทิตย์และก็จันทร์นี้ที่สิบเจ็ดสิบแปดครับเพราะว่ามันเหมือนกับพอทุกคนโดนผลผลกระทบผมก็เลยต้องจัด
อืม
จัดแบบเหมือนเตรียมงานให้
อ๋อ
อ่าเขาเรียกว่า ชาวคณะนะครับ
ครับ
ได้มีรายได้กันก็เลยแบบว่าเราต้องแบบลงทุนยอมลงทุนในการแบบว่า จัด กันขึ้นมาครับเพื่อแบบช่วยเหลือชาวคณะให้มีรายได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอาชีพลิเกส่วนมากเลยก็จะยึดลิเกเป็นหลัก
อืม อืม
จะไม่ได้มีแบบว่าธุรกิจกิจการอะไรกันอย่างที่น้องบอกพี่ท็อปไป
ครับ
ก็เลยประชุมกับแน็กแล้วก็พี่นายว่าที่เราจะต้องช่วย ช่วย ลูกคณะเรายังไงก็เลยแบบเนี่ยเราต้องจัด
อืมนะครับ
จัดไลฟ์สดกันขึ้นมา
นะฮะ
แล้วก็ขอมาลัยออนไลน์จากพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามีพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านแบบว่าถามกันมามากเลยว่าแบบคิดถึงอยากชมลิเกกันอย่างเงี้ยครับ
อืมนะครับการแสดงสองวันนะครับเมื่อวานนี้วันอาทิตย์แล้วก็วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่เราออกอากาศอยู่นี้นะครับวันจันทร์ที่สิบแปดนะครับสองวันนี้การแสดงจะเป็นเรื่องเดียวกันหรือว่าต่อเนื่องกันยังไงฮะที่จัดวางไว้
ครับ เป็นคนละเรื่องเป็นคนละเรื่องกันครับ
อ๋อเป็นคนละเรื่องกัน
ครับก็เหมือนกับเราแสดงลิเกแบบงานปกติเลย
อืมครับ
แต่ว่าเราก็จะแสดงเร็วหน่อยก็คือจะเริ่มหกโมง
ครับ
แล้วก็เลิกประมาณสามทุ่มกับสี่ทุ่มครับ
ครับนะฮะ
แต่ว่าการแสดงนี่คือเราจะไม่ให้มีคนเข้าชมเลยเหมือนกับว่าเราแสดงกันแต่ในคณะ
อืม ครับก็เป็น
ในบ้านอะไรเงี้ยครับ
ในบ้านสตูดิโอปิดนะครับแล้วก็ถ่ายทอดสดไปนะครับท่านผู้ชมสามารถ
ใช่ครับอ่าเป็นลานเป็นลานกว้างที่บ้านครับ
เอาเป็นลานกว้างอ๋อ ก็จะโอเคก็คือจะปลอดภัยนะต่อเรื่องราวของเชื้อต่างๆอะไรอย่างนี้ด้วยเพราะว่าเป็น
ใช่ครับเราตั้งเวทีขึ้นมาครับแล้วก็จัดไลฟ์สด
อืมอ๋อก็คือเวทีต่างๆนี่คือเหมือนกับการตั้งเวทีไปเล่นสดๆตรงตรงนั้นเลยถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับพี่ท็อปครับ
อืมนะครับสิบเจ็ด สิบแปด สองวันนะครับใครที่จะติดตามเนี่ยสามารถที่จะติดตามได้ที่แฟนเพจสำหรับการถ่ายทอดสดก็คือที่เพจเทพบุตรสุดที่รัก
ใช่ครับ Facebook เพจแฟนเพจสองเทพบุตรสุดที่รักครับพี่ท็อป
อืม อืมนะครับนะ น้องๆนะครับเขาเรียกว่ามีกำลังใจยังไงบ้างสำหรับเรื่องของหลังจากที่เราบอกเออเราจะทำลิเกออนไลน์แล้วเขาจะแบบความคึกคักความอะไรต่างๆกุลีกุจอของบรรดาลูกวงของทางเทพบุตรสุทธิรักษ์เนี่ยครับเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนตอนนี้ก็คือแบบว่าพอพอผมเฟซโพสต์เฟซไปครับก็มีแม่แม่แล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี ของสองเทพบุตรที่รักเขาก็ให้กำลังใจมากันเยอะมากเขาบอกว่าทำเลยเดี๋ยวแม่จะช่วยสนับสนุนนะทุกคนจะช่วยสนับสนุนผมก็จะตั้งเป็นบัญชีกลางเอาไว้สำหรับอ่าค่าพวก
อืม
คนงานค่าไฟ
อืม ครับ
ค่าปี่พาทย์ค่านักแสดงลิเกทุกๆคนเนี่ยครับเขาก็จะเหมือนกับว่าตั้งเป็นบัญชีกองกลางเอาไว้แล้วก็ทำเป็นบัญชีของแต่ละคนไปเลยไม่ว่าจะเป็นโน่แน็กทุกคนในคณะเราโพสต์ไปในแฟนเพจ
อืม
แล้วก็ให้ทุกคนแบบถ้าเกิดรักหรืออยากจะสนับสนุน ท่านไหนก็ให้โอน บัญชีเข้าไปในแต่ละคนได้เลยแบบเนี้ยครับ
อ๋อคือหมายความว่าจะมีบัญชีของสมมติว่าถ้าอยากจะคล้องมาลัยโน่ก็มีบัญชีโน่ขึ้นอะไรเงี้ยเหรอ
อ่าใช่ครับใช่ใช่ครับต้อง
อ๋อถ้าเกิดว่าจะเป็นแน็กนะครับก็จะให้แน็กก็ไปที่บัญชีแน็กเลยอย่างนี้
ใช่ใช่ครับคือทุกคนก็จะลงโนก็จะเอาของทุกคนมาทำเป็นบัญชีของแต่ละคนแล้วก็เหมือนกับว่าโพสต์ไปในแฟนเพจ
อ๋อ อืม อ๋อ
ท่านไหนก็ชอบก็โอนเข้าไปสนับสนุนศิลปินแต่ละท่านได้เลย
ครับผมนะครับถ้าสองวันนี้นะครับวันอาทิตย์เมื่อวานแล้วก็วันนี้ประสบความสำเร็จดีๆเนี่ยความตั้งใจนะครับแผนงานของการทำลิเกออนไลน์ในสภาวะแบบนี้ก่อนเนี่ยทางโน่เองเนี่ยกับแน็กเองเนี่ยมีการตกเรียกว่าปรึกษาหารือกันยังไงบ้างว่าจะทำกันอาทิตย์ละครั้งหรือว่าเดือนละสองครั้งสามครั้งยังไงฮะ
ก็น้องก็ตั้งใจว่าถ้าเกิดว่ามัน work หรือว่าคนให้การตอบรับ โน่ก็คิดว่าน่าจะอาทิตย์ละสองวันนี่แหละครับพี่ท็อปคิดว่าเอ่อทุกอาทิตย์อาทิตย์ละสองวันเพื่อเพราะว่าเรายังไม่รู้เลยสถานการณ์แบบนี้เราจะได้แสดงเมื่อไหร่ก็คิดถึงคนดูแล้วก็หน้าเวทีครับก็เลยแบบว่าคิดว่าเฮ้ยเราสมควรที่จะทำแบบนี้กัน
อืม อืม
แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะคณะโน้ตด้วยนะก็จะมีคณะพวกพี่ๆไม่ว่าจะเป็นพวกอ่าคณะใหญ่ๆต่างๆเขาก็เริ่มปรับเปลี่ยนแล้วก็เริ่มทำแบบนี้กันเกือบ
อืม
เกือบทุกคณะแล้วมั้งครับ
อืมนะครับเอาล่ะดังนั้นเดี๋ยวเราจะช่วยประชาสัมพันธ์ตรงนี้เพิ่มเติมประกาศออกไปนะครับก็เข้าไปดูได้สำหรับการแสดงลิเกออนไลน์ที่ Facebook Fanpage พิมพ์ไปเลยว่าสองเทพบุตรสุดที่รักถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับพี่ท็อปครับ
อ่านะครับก็เข้าไปดูกันนะฮะวันจันทร์นี้นะครับอาทิตย์กับจันทร์คือ สิบแปดนาฬิกาเริ่มแสดงนะครับกดเข้าไปดูนะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดการให้มาลัยออนไลน์นะครับเกิดขึ้น
ครับ ครับ
ที่แฟนเพจแล้วก็จะขึ้นอ่าเขาเรียกว่าเบอร์บัญชีไว้ด้วยนะครับเผื่อว่าใครที่ดูอยู่อ่าชื่นชอบแหมถูกใจพระเอกถูกใจนางเอกก็ ใส่โอนสตางค์เข้าไปได้แบบนี้เลยทีเดียวนะครับ
ครับ
นะครับอ่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับพี่ท็อป
นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับโน่ที่มาร่วมพูดคุยกันกับพี่ท็อปนะครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่ท็อปครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมนะครับนั่นคือน้องโน่ครับน้องนีโน่จากคณะสองเทพบุตรสุดที่รักนะครับที่มาคุยกันในเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของคณะหมอลำกันบ้างนะครับก็เป็นความสำเร็จของคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะมาต่อสายคุยกับผู้บริหารครับเพราะว่ายอด YouTube ของเขาครบล้าน Subscribe ไปแล้วเรียบร้อยนะครับเขามีบริการการบริหารจัดการอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันประเด็นนี้เต็มๆกันในเบรกหน้าเบรกนี้ต้องขอขอบคุณกาแฟพี่ยักษ์ด้วยครับกาแฟที่ไม่ใช่แค่กาแฟนะครับด้วยสารสกัดมากถึง ยี่สิบเก้า ชนิดคัดสรรมาเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริง ศูนย์ หก สาม หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า ห้า พักสักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาติดตามรายการคนลูกทุ่งกันต่อครับ
คนคนคนลูกทุ่งบ้านนอกในกรุงก็ลูกทุ่งเหมือนกัน ต่างคนต่างมีความฝัน ต่างคน ต่างมีความฝันเพราะพวกเรานั้น มันก็คนลูกทุ่ง